พี่น้องคะเตรียมตัวออกเดินทางค่ะ วันนี้ไปทางกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้องเดินทางไปเอาเสียเห็ดก่อนค่ะพี่น้องคะอ่ามื้อนี้เมื่อวานเฮาหนึ่งเห็ดนะคะมื้อนี้เฮาก็สิเอาเสียเห็ดมาห้วยเนาะคุณแม่พอดีเสียเบิดก็เลยสิเดินทางไปเอาเสียก่อนพี่น้องแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องคะมื้อนี้ไปกับคุณพ่อค่ะมื้อนี้พนักงานฉีดน้ำใส่รถอยู่พุ่นพี่น้องวันนี้มีพนักงานขับรถนะคะอ่าบรรยากาศฮ้อนนั่งรถกินลมจะเข้ากันพี่น้องตากแอร์นะคะอ่าคุณพ่อก็แล่นรถข้าวเดียวกลับมาเฮาก็สิมาเฮ็ดงานคือเก่าเนาะพี่น้องบรรยากาศฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยบ้านคุณแม่น้องหมวยนะคะอ่าเฮ็ดเฮ็ดคือเก่าค่ะพี่น้องลุยงานกันต่อไปสมหมวยบ่อยู่ค่ะพี่น้องค่ะอืมได้สปีดเฮ็ดงานกันนะคะทำงานไปด้วยทำคอนเทนต์ไปด้วยอยู่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องนะคะอ่าคุณแม่เฮ็ดคอนเทนต์ไปเว้าม่วนหัวม่วนกันไปร้องเพลงคลายเครียดผ่อนคลายสู่พี่น้องฟังนะคะอ่าไปซีเรียสอะไรกับบ่ได้พี่น้องเฮากับผ่อนคลายกันบ้างเนาะอากาศมันร้อนพี่น้องคะมื้อนี้ขอเวลาเดินทางก่อนค่ะพี่น้องไปกับคาแรคเตอร์เสื้อสวยๆนะคะพี่น้องไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ